สวัสดีค่ะ พี่เหมียวจากโครงการ Recycling Education นะคะ คลิปนี้ค่ะ พี่เหมียวจะพาไปรู้จักกับประเภทของขยะและการจัดการขยะค่ะ จากจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น การขยายตัวทางเศรษฐกิจ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค ส่งผลให้ปริมาณขยะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของเราทุกคนค่ะ ขยะมีหลายประเภท งั้นเราไปรู้จักกับประเภทของขยะกันค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ ขยะและถังขยะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่ง ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก คือขยะที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ได้แก่ เศษอาหาร เศษผัก และเศษใบไม้ค่ะ สัญลักษณ์ที่ถังนะคะ ก็คือรูปเศษอาหาร เศษผัก เศษใบไม้ ส่วนวิธีในการจัดการนะคะ เราสามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์ ทำปุ๋ยหมัก หรือน้ำหมักชีวภาพได้ค่ะ ประเภทที่สอง ขยะทั่วไป คือขยะที่ไม่คุ้มค่ากับการนำมารีไซเคิล หรือขยะที่เลอะเปื้อนค่ะ ได้แก่ ซองขนม ซองลูกอม กล่องโฟม ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้ไอติมค่ะ สัญลักษณ์ที่ถังจะเป็นรูปคนทิ้งถังขยะลงถังค่ะ วิธีการในการจัดการคือการนำไปเผาหรือนำไปฝังกลบค่ะ ประเภทที่สาม ขยะรีไซเคิล คือขยะที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ ได้แก่ กระดาษ แก้ว พลาสติก และเศษโลหะค่ะ สัญลักษณ์ที่ถังคือรูปสามเหลี่ยมรีไซเคิล การจัดการนะคะ เราสามารถคัดแยกเพื่อนำไปขายให้แก่ซาเล้ง ร้านรับซื้อของเก่า ธนาคารขยะที่โรงเรียน หรือร้านศูนย์บาทค่ะ ประเภทที่สี่ ขยะอันตราย คือขยะที่มีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนด้วยวัตถุอันตราย ที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม ได้แก่ หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สัญลักษณ์ที่ถังคือรูปหัวกะโหลกและกระดูกไขว้ วิธีการจัดการค่ะ คือนำไปฝังกลบหรือเผาทำลายนะคะ สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เราสามารถแยกชิ้นส่วนเพื่อนำไปรีไซเคิลได้ค่ะ ประเภทที่ห้า ขยะติดเชื้อ คือมูลฝอยที่มีเชื้อโรคปะปนอยู่ ถ้าสัมผัสใกล้ชิดอาจก่อให้เกิดโรคได้ ได้แก่ หน้ากากอนามัย ถุงมือทางการแพทย์ ชุดตรวจ เอ ที เค เข็มฉีดยา สัญลักษณ์ที่ถังนะคะ คือรูปวงเดือนสามวงสีดำ ซ้อนทับบนวงกลมสีดำค่ะ การจัดการนะคะ คือนำไปเผาทำลายค่ะ ก่อนที่เราจะทิ้งขยะนะคะ ให้เราสังเกตที่สัญลักษณ์ที่ถังขยะค่ะ ไม่ใช่ดูที่สีถังนะคะ เพราะว่าสีถังก็มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ค่ะ หลายท่านอาจจะกังวลนะคะว่าที่บ้านไม่ได้มีถังขยะครบทุกห้าประเภท จะคัดแยกยังไง วิธีง่ายๆค่ะ แค่คัดแยกขยะเปียกออกจากขยะแห้งนะคะ หรือคัดแยกขยะที่เราสามารถนำไปรีไซเคิลได้ เช่น พลาสติก กระดาษ แก้ว เพราะว่าสามารถนำไปขายได้และนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้อีกค่ะ รู้หรือไม่ องค์การอาหารโลกประเมินว่า ทั่วโลกผลิตขยะเศษอาหารประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด ซึ่งเป็นขยะอินทรีย์ ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทน ซึ่งก๊าซมีเทนมีอานุภาพรุนแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบห้า เท่า พี่เหมียวมีวิธีในการช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์ค่ะ นั่นก็คือทานให้หมด หมั่นดูวันหมดอายุของอาหาร วางแผนการจ่ายตลาด ง่ายๆแค่นี้ก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้แล้วค่ะ พี่เหมียวมีหลักง่ายๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถช่วยลดปริมาณขยะได้ นั่นก็คือหลัก สาม อาร์ อาร์ แรก Reduce คือการลดการใช้สิ่งของไม่จำเป็น เลือกใช้สิ่งของที่ช่วยลดปริมาณขยะ เช่น ใช้ถุงผ้าไปซื้อของ ใช้ปิ่นโตไปซื้ออาหาร ใช้ช้อนส้อมหรือภาชนะส่วนตัวที่สามารถใช้ซ้ำได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เลิกใช้นะคะ เพียงแต่ให้ใช้ตามความจำเป็นค่ะ อาร์ ที่สอง Reuse คือการนำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ เพื่อเป็นการลดการใช้ทรัพยากรใหม่ เช่น การใช้กระดาษสองหน้า การนำขวดแก้วไปล้างมาทำเป็นแจกัน การนำเสื้อเก่ากลับมาทำเป็นผ้าเช็ดอเนกประสงค์ อาร์ ที่สาม Recycle คือการนำสิ่งของเหลือใช้ที่ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ กลับเข้าสู่กระบวนการแปรรูป เพื่อเป็นการลดการใช้ทรัพยากรค่ะ เช่น การนำขวดแก้วและขวดพลาสติกกลับมาหลอมขึ้นรูปเพื่อนำมาผลิตใหม่ ตอนนี้แค่หลัก สาม อาร์ อาจจะยังไม่พอนะคะ พี่เหมียวมี R อื่นๆที่ช่วยลดปริมาณขยะได้ค่ะ R ที่หนึ่ง Refuse การปฏิเสธสิ่งของที่สร้างมลภาวะหรือขยะ เช่น กล่องโฟม หลอดดูด R ที่สอง Return คือการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำส่งกลับให้ผู้ผลิตได้ เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก R ที่สาม Repair คือการซ่อมแซมสิ่งของเพื่อยืดอายุการใช้งาน R สุดท้ายค่ะ Refill การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ชนิดเติม เพื่อลดการใช้บรรจุภัณฑ์ เช่น นำภาชนะไปเติมเองที่ร้านค่ะ รู้หรือไม่ การนำขวดพลาสติกไปล้างทำความสะอาดแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ เรียกว่าอะไร ระหว่าง Reuse หรือ Recycle คำตอบคือ Reuse ค่ะ เพราะเป็นการนำสิ่งของเหลือใช้กลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งค่ะ ส่วนการ Recycle คือการนำสิ่งของที่ยังใช้ประโยชน์ได้กลับเข้าสู่กระบวนการแปรรูป เพื่อเป็นทรัพยากรใหม่ เช่น การนำขวดแก้ว ขวดพลาสติก กลับไปหลอมใหม่ค่ะ รู้หรือไม่ Recycle และ Upcycling ต่างกันอย่างไร Recycle คือการนำสิ่งของเหลือใช้ที่ยังใช้ประโยชน์ได้ กลับเข้าสู่กระบวนการแปรรูป เพื่อนำมาเป็นทรัพยากร เช่น การนำขวดพลาสติก PET กลับมารีไซเคิลเป็นขวดใหม่ ไม่ได้เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้า แต่การ Upcycling เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้าค่ะ เช่น นำขวดพลาสติกมาทำเป็นโคมไฟ เก้าอี้ หรือเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยจากขวดพลาสติกค่ะ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าวิธีในการช่วยลดปริมาณขยะมีอะไรบ้าง พี่เหมียวยังมีเทคนิคนะคะในการคัดแยกขยะอย่างไร เพื่อให้ง่ายต่อการนำกลับไปรีไซเคิลค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ คือการคัดแยกของเปียกออกจากของแห้ง เช่น คัดแยกขยะเศษอาหารออกจากกล่องและขวดน้ำดื่ม ขั้นตอนที่สอง เทของเหลวออกจากขวดให้หมด แล้วปิดฝาเพื่อป้องกันมดและแมลงค่ะ ขั้นตอนที่สาม บีบภาชนะนั้นๆให้แบนเพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ แล้วทิ้งลงถังรีไซเคิลค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าที่ต่างประเทศเขามีการจัดการขยะกันอย่างไร ประเทศญี่ปุ่นมีการประชาสัมพันธ์ทางวิทยุ โทรทัศน์ รวมถึงแผ่นพับ เพื่อให้ประชาชนคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี และเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เด็กๆด้วยนะคะ มีการจัดเก็บขยะแต่ละประเภท ตามวันเวลาที่กำหนด และมีบริการเก็บขยะตามบ้านผู้สูงอายุ หรือผู้พิการที่ไม่สะดวกออกมาทิ้งขยะข้างนอก และในการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ จะเห็นได้ว่าเหรียญรางวัล ชุดสำหรับผู้วิ่งคบเพลิง และแท่นรับเหรียญรางวัล ล้วนแล้วแต่ผลิตมาจากขยะรีไซเคิลค่ะ ที่ไต้หวัน ประชาชนต้องนำขยะไปทิ้งที่รถขยะด้วยตนเอง โดยต้องคัดแยกเศษขยะอาหารออกจากขยะอื่นๆ โดยขยะอาหารจะถูกนำไปเป็นอาหารสัตว์ และทำปุ๋ยหมัก ส่วนขยะรีไซเคิลต้องล้างทำความสะอาดก่อนไปทิ้ง สำหรับรถเก็บขยะ รถเก็บขยะสีขาวสำหรับเก็บขยะรีไซเคิล รถขยะสีเหลืองสำหรับเก็บขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ ที่ประเทศสวีเดนค่ะ มีการคัดแยกขยะด้วยถุงขยะสีรุ้งสำหรับคัดแยกขยะเจ็ดประเภทนะคะ ซึ่งรหัสสีเหล่านี้ค่ะ จะช่วยให้โรงงานรีไซเคิลนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในการคัดแยกขยะค่ะ อีกทั้งมีโครงการแปรรูปขยะเป็นไฟฟ้า มีห้างสรรพสินค้าที่ขายของมือสองและของรีไซเคิลค่ะ ที่ประเทศเยอรมัน มีระบบการมัดจำขวดเครื่องดื่มและแก้วกาแฟค่ะ ถ้าเรานำขวดเครื่องดื่มและแก้วกาแฟกลับมาคืน ก็จะได้รับเงินคืนนะคะ รวมถึงขยะรีไซเคิลก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนำมาทิ้งค่ะ สำหรับประเทศไทยค่ะ มีการรณรงค์ให้ประชาชนคัดแยกขยะ และจัดเก็บขยะชิ้นใหญ่ตามวันที่กำหนดในบางพื้นที่ค่ะ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่า ขยะมีกี่ประเภท จัดการอย่างไร วิธีในการช่วยลดปริมาณขยะ รวมถึงตัวอย่างการจัดการขยะของต่างประเทศค่ะ จะเห็นได้ว่าการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง นอกจากจะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะแล้ว ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และไม่ให้ขยะรั่วไหลลงสู่ทะเล หรือลำคลองได้อีกด้วยค่ะ รู้อย่างนี้แล้วมาคัดแยกขยะกันนะคะ คุณสามารถอ่านความรู้เพิ่มเติมเรื่องพลาสติก ได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้นอยู่นี้นะคะ เพื่อเข้าไปดาวน์โหลดเอกสารต่างๆในเว็บไซต์ของเราค่ะ และเพื่อเป็นการปรับปรุงการสอนของเรา ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ เพื่อทำแบบประเมิน และเราจะนำไปพัฒนาการสอนของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ